สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหุ้นนิเคอิจะนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางที่28เดือน8 2568เดือนสิงหาจากวันพฤหัสจ้า สำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อวานจากวันที่27แนวทางรอบเช้าให้เด่น2กับ1ผลของรอบเช้าจาก995ล่าง55ปาโท สำหรับหุ้นนิเคอิมื้อนี้แม่เนาะ ออกซะแบบ จับทางยากกันเลยทีเดียวหาบนหาล่างกันเลยทีเดียวเนาะ995ล่าง55สำหรับ รอบเช้านี่มาเบิ้ลหน้าอีกเนาะ3ตัวบนล่างยังมาเบิ้ล55เข้าไปอีกผ่านไปจ้ะสำหรับรอบบ่ายไฮเดน3กับ2ผลของรอบบ่าย027ล่าง87รอบบ่ายก็คือ7บน7ล่าง27 87เอาคักๆจ้ะ สำหรับ27จับคู่พลาดไปจ้าจับทางยากกันเลยทีเดียวเวลาเด่นมากอะจับคู่บ่เข้า หนังเหนียว จับให้20 25 29 24 23มา27รอบบ่ายมาเด่น2จ้า เด่น2ดู2มาบนสายวิ่งสายหลุดยิบจับ2ไปวิ่งไปหลุดมาแค่รอบบ่ายเนาะ หูนี่ขี่ช่วงนี้ไหม จับทางยากค่ะสำหรับมื้อนี้ตามต่อจะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิของเฮาจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ก็ฝากด้วยละกันเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้าพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้าถ้ายังบ่ทันได้ติดตามก็ฝากกดติดตามและก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เนาะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้จ้า สำหรับนิเคอิมื้อนี้รอบเช้าให้เด่น2กับ1วิ่งลูดจ้าโอ้ถ้าจับหาได้รอบเช้าถ้าจับหาได้กับปังเนาะทางบนทางล่างกันเลยทีเดียวรอบบ่ายก็คือกันเนาะ7บน7ล่าง จับคู่เด่น2รอบเช้า เด่นตัวเก่าตัวนี้ ตัวเก่าของที่27เลยตัวนี้ แม่นบ่ล่ะพี่น้องคือได้ตัวเก่าทั้งเช้าทั้งบ่ายแต่นี่บ่แม่นคำนวณเลขผิดแล้วบ่นี่แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ตามต่อจะ2กับ1วิ่งลูดจะนึกว่า คำนวณผิด ได้เด่นคือกันค่ะ10สำหรับรอบบ่ายให้เด่น3กับ2วิ่งลูดจ้ะ เด่นตัวเดียวของวันที่27เลยตัวนี้ จับคู่เด่น3 9 7 สำหรับเด่น2รอบบ่ายเช้ากับบ่ายมื้อนี้2 0แนวทางของเฮาวันที่27นี่ก็คือได้2 0เนาะ2 0เบิดรอบเช้ามา5 5เนาะ เมื่อนี้วันที่28กับ2 0เช้าบ่าย เบิ่นสิมาตัวใดอีกบ่นี่20ถ้ามักเบิ้ล22ก็ตามได้เด้อจะคู่เด่นพอดี ระวังคู่เด่นไว้ด้วยหลักการเนาะ คู่เด่นเศร้าบ่ายก็คือ2112 3113 2222 2112เนาะ คู่เด่นเศร้าบ่ายถ้ามักถ้าชอบจ้ะ สำหรับตัวเน้นมื้อนี้เด่นรอบบ่ายเด่น3เน้น39กับ37สำหรับเด่น2เน้น28 20 15 17 20กับ25สำหรับแนวทางมื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มเศร้าบ่ายบนหลังละค่ะเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็ ตามนี่เลยจะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะว่ามีตัวมักตัวชอบตัวชนหรือบ่เนาะจ้ะแนวทางนิเคอิถ้าส่วงมันพลาดก็พลาดกันไปเนาะบ่อากาศเนาะจ้ะถ้าแนวทางพลาดบ่อยๆแนวทางยังบ่ค่อยมาตามสูตรก็สามารถพักๆไว้ก่อนได้แต่รอให้แนวทางมาตามสูตรแล้วก็ คอยมาติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า